จะได้เต้นแปดคนเอง
ในเวลาเช้ามืด ผมเดินทางออกจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เข้าสู่อำเภอเมืองแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ เป้าหมายในการเดินทางครั้งนี้ของผม คือการเข้าเยี่ยมชมวัดเหล่าป่าตาล ณ ตำบลช่างเค็ง เป็นวัดเก่าแก่โบราณ คาดว่ามีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปี ผมได้ไปกับรถสองแถว ซึ่งเหมารถโดยคณะสารสนเทศและการสื่อสาร ที่กำลังไปอำเภอแม่แจ่ม เพื่อไปสร้างสื่อแก่คนในชุมชน ให้นักท่องเที่ยวได้เห็นและสนใจเข้ามาเยี่ยมชม ใช้เวลาเดินทางราวสามชั่วโมงก็ถึงจุดหมายแล้ว ในระหว่างทางก็เจอกับเหล่าลูกเสือน้อย ที่กำลังทำกิจกรรมเดินทางไกลกัน อดไม่ได้ที่จะนึกถึงช่วงในวัยเด็ก ไม่นานนักก็ถึงตัววัด ผมซึ่งเป็นเด็กหนุ่มที่มาจากภาคใต้ การที่เดินทางมายังวัดแห่งนี้สร้างความแปลกใจมาก เป็นวัดที่ดูไม่เหมือนวัด คงเพราะเป็นวัดเก่า และอยู่ในช่วงเวลาบูรณะ ทำให้เห็นเค้าโครงการก่อสร้างอยู่ จากประวัติที่ได้สอบถามพระท่านที่ดูแลการบูรณะของวัดแห่งนี้ และจากคนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่ ทราบว่าวัดแห่งนี้สร้างโดยชาวบ้านที่เรียกว่าชาวรั้ว อยู่ในยุคเวียงกุมกาม อาจจะเกิดก่อนที่จะก่อตั้งเมืองเชียงใหม่ เป็นวัดป่าที่สร้างโดยเหล่าชาวบ้านในพื้นที่ สาเหตุที่โดนทิ้ง คือมีการสร้างวัดใหม่ในบริเวณใกล้เคียง และได้อัญเชิญพระพุทธรูปที่เป็นพระพุทธรูปองค์สำคัญของวัดไปด้วย ทำให้ต้องใช้อิฐที่มีอยู่เดิมของวัดเหล่าป่าตาลไปสร้างวัดใหม่ใกล้เคียง เพราะประหยัดทรัพยากร จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้วัดร้าง และในปัจจุบันชาวบ้านต้องการบูรณะวัดแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ เลยนิมนต์พระอาจารย์บดินทร์ศรีสังวโรมาช่วยดูแลเรื่องการบูรณะวัด ถึงแม้ว่าวัดนี้กำลังบูรณะอยู่ ก็แสดงให้เห็นถึงศรัทธาของคนในพื้นที่ ที่นำพระพุทธรูปไม้แกะสลักมาถวาย โดยมีความเชื่อว่าพระพุทธรูปไม้แกะสลักนี้ คือพระประจำบ้าน เป็นพระพุทธบูชาประกอบกับความเชื่อที่ว่า ถวายแล้วได้เหมือนเป็นเหมือนดั่งการทำบุญอีกแบบหนึ่ง สถาปัตยกรรมล้านนาผนวกกับการก่อสร้างแบบเดิม ชุบชีวิตวัดเก่าที่โดนทิ้งร้างนี้ กลับมาสง่างามอีกครั้ง ด้วยความประณีตในการเลือกไม้และการแกะสลัก การใส่จิตวิญญาณในการตอกค้อนลงเป็นสิ่ว อาศัยความชำนาญในการลงแรง เพื่อจะได้แกะออกมาอย่างสวยงาม ผมหวังว่าในวันหนึ่งผมจะกลับมาเยี่ยมชมที่นี่อีกครั้งในตอนที่บูรณะสมบูรณ์แล้ว